ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการห่อ Montblanc นะครับ Montblanc ตัวนี้เป็นปากกา Montblanc นะครับ เป็นปากการุ่น gift set นะครับ เป็นระหว่าง ปากกา ball pen นะครับ กับตัวเซตของ กระเป๋าเงินครับอ่ากระเป๋าสตางค์นี่แหละ ตัวนี้เป็นกล่องครับที่หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะห่อแบบนี้นี่ ห่อแบบสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษแท้นะครับ กระดาษแท้มีอะไรบ้างเห็นไหมครับ มีเบอร์ลิน Montblanc เบอร์ลิน Montblanc สิงคโปร์ Montblanc มิลานโน มิลานครับ หรือว่ามิลานโนครับอ่าเวลาเราเรียกเขามิลานโนครับไป ตัวนี้เป็นฮ่องกงฮ่องกงนะครับอ่ะเรามาดูด้านหลังกันด้านหลังเขาจะมีลายอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นลาย เซี่ยงไฮ้นะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์ลินนะครับ เบอร์ลินนี่ใหญ่มากเลยนะครับ เบอร์ลิน Montblanc เบอร์ลินนี่โอ้โหสำนักงานเกือบถึงว่าสำนักงานใหญ่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เรามาดูว่านี่ กล่องเอ่อหลังจากกล่องเสร็จเราก็ใส่แบบนี้ให้ลูกค้านี่ สวยงามครับ ตรงนี้ถุงของแท้นะครับ ข้างในจะมีเขียนว่า นี่เขียนว่านี่เห็นไหมครับ เว็บไซต์ Montblanc .com นี่ตรงนี้ผมจัดให้เรียงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพับพับเก็บเก็บเก็บให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว นี่ Montblanc ครับตัวนี้เป็นถุงของแท้เลยนะครับจากห้างแท้ห้างเลยนะครับ ข้างล่างก็ได้เขียนว่าเห็นไหม มีสัญลักษณ์นี่ของแท้ถ้าเป็นแบบนี้นะถุงยังเป็นของแท้เลยนี่ผมให้ดูนะ Montblanc อ่านี่นะครับ นี่ไม่ติว่าผลิตที่ไหนนะ ผมก็ไม่แน่ใจไม่กล้าพูดนะอ่ะเอาเป็นว่า เราหลังจากเราบริการลูกค้าเราต้องห่อให้ลูกค้าแบบนี้กระดาษมีสองสีนะครับ ย้ำมีสีทองกับสีดำนะครับ แต่ท่านนี้ลูกการเป็น Black Edition ครับ สีดำล้วนครับอ่านี่ครับ กระดาษห่อดำโบดำแล้วก็ถุงดำด้วย โอ้โห Black Edition ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Man in Black ชัดๆ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่เราห่อให้กับลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ มีคำถามอะไรเกี่ยว Montblanc นะครับ สามารถถามมาได้นะครับ Montblanc Lamy Parker Cross Sheaffer นะครับ แล้วก็ Artifact Pentel นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ